ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ไม้มงคล ตามความเชื่อโบราณในพิธีก่อฤกษ์หรือวางศิลาฤกษ์ เพื่อก่อสร้างอาคารใหญ่ๆหรือก่อฐานอนุสาวรีย์ จะใช้ไม้มงคล9ชนิด ปักกับพื้นดิน ซึ่งไม้ทั้ง9ชนิดนั้น ล้วนมีชื่อ และความหมายที่แสดงถึงสิ่งดีงามดังนี้ ไม้ชัยพฤกษ์ ให้ความหมายว่า มีโชคมีชัยชนะสิ่งทั้งปวง ไม้ราชพฤกษ์ให้ความหมายว่าเป็นใหญ่ มีอำนาจเป็นไม้เหนือไม้ทั้งปวง ไม้ทองหลาง ให้ความหมายว่า ความมั่งคั่ง มีเงินมีทอง ไม้มะยม ให้ความหมายว่า เป็นที่นิยมชมชอบ บางตำราก็ใช้ไม้ไผ่สีสุก ให้ความหมายว่ามีความสุขความเจริญ ไม้ทรงบาดาล ให้ความหมายว่า ความมั่นคง มีเทวดาปกป้อง ไม้กันเกลา ให้ความหมายว่า ปกป้องคุ้มภัยอันตรายต่างๆไม้สักทองให้ความหมายว่า มีทรัพย์สิน ได้ในสิ่งที่หวัง ไม้พยุง ให้ความหมายว่าช่วยประคับประคอง ส่งเสริมสนับสนุน ไม้ขนุนให้ความหมายว่าเกื้อหนุนให้โดดเด่นเสริมให้แน่น การใช้ ไม้มงคลรองก้นหลุม ก่อนลงเสาเรือน การสร้างบ้านตามแบบของคนโบราณมักจะมีเคล็ดวิธี ซึ่งมีการใช้พันไม้มาเกี่ยวข้องด้วยเช่น นำมาผูก ไว้ที่ปลายเสาเอกหรือรองไว้ก้นหลุม ก่อนทำการลงเสาเรือน เพื่อความเป็นสิริมงคล ความเชื่อเหล่านี้ได้ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน แต่ส่วนมาก มักจะทำกันตามต่างจังหวัด เพราะคนต่างจังหวัดจะสืบสานความเชื่อและความศรัทธาเรื่องนี้กันอย่างเหนียวแน่น ตามตำราโบราณได้กำหนดพันไม้และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้อง รวมถึงปีที่จะสร้างบ้านไว้ดังนี้ ปีชวด ผู้ที่ปลูก เรือนในปีชวด ให้เอาไม้ราชพฤกษ์ลงไปปักที่หลุม เสามุม เชื่อว่าจะเป็นการเสริมสร้างฐานะให้ร่ำรวยเป็นยิ่งนัก ปีฉลู สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีฉลู ก่อนทำการยกเสา ให้เอาต้นกล้วยและผ้าขาวพันไว้ที่ปลายเสาเอก และใบมะตูม3กิ่ง ปักที่หลุมเสา แล้วจึงค่อยยกเสา เชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านสุขสมบูรณ์ด้วยเกียรติยศ มีผู้คนนับหน้าถือตา ปีขาน สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีขาน ปีนี้ไม่ต้องใช้ต้นไม้ แต่จะใช้ข้าวหรือข้าวตอกก็ได้3กระทง กับน้ำมนต์อีก3ขัน รดโคนเสาเอก แล้วค่อยทำการยกเสาขึ้น เชื่อว่าจะทำให้มีอาหารการกินสมบูรณ์ไม่อดอยาก ปีเถาะ สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีเถาะ ตามตำราให้เอาใบกล้วยใบตะเคียน ใบเฉลียงพระหอม มาห่อที่ปลายเสาเอก เชื่อว่าเป็นการช่วยเสริมดวงบารมีให้สมบูรณ์พูนสุข เงินทองไหลมาเทมา ศัตรูที่คิดร้ายก็จะพ่ายแพ้ ปีมะโรง สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีมะโรง ให้เอาใบมะกรูดและกำยาน พันไว้ที่ปลายเสาเอก เชื่อว่าจะเพิ่มความเจริญรุ่งเรือง มีแต่คนเคารพนับหน้าถือตา และยังช่วยปัดป้องเพศภัย ที่มองไม่เห็นได้ด้วย ปีมะเสง สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีมะเสง ต้องเอาใบขิง2กิ่งมาผูกไว้ที่ปลายเสาเอก จากนั้นก็ต้องจัดกระทงข้าว3กระทง ของคาว3กระทง และของหวานอีก3กระทง พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน ทำพิธีบูชารุกขเทวดาและภูมิเทวดา เชื่อว่าเป็นการเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเองและบ้านเรือน ปีมะเมีย สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีมะเมีย ในปีนี้ ให้เอากิ่งขี้เหล็ก มาปักไว้ที่ก้นหลุม หรือนำมาปักตรงปลายเสาเอก3 ครั้ง จากนั้นก็เอาน้ำมนต์รดปลายเสา รอให้ไก่ขันแล้วค่อยยกเสาขึ้น เชื่อว่าจะเพิ่มเกียรติยศและชื่อเสียงให้เจ้าของบ้าน ปีมะแมสำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีมะแม ในปีนี้ให้หาใบเงิน3 ใบ ใบหมากผู้3 ใบ ใบหมากเมีย3 ใบ กล้วย อ้อย แล้วนำทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในก้นหลุมเสาเอก เชื่อว่าจะทำให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปีวอก สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีวอก ให้เอาเทียน3 เล่ม ปิดทอง3 แผ่น จากนั้นก็ให้นำมาผูกไว้ที่ปลายเสา ต้นที่หันศีรษะไปเวลานอน จากนั้นค่อยยกเสาขึ้น เชื่อว่าจะทำให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปีระกาและปีจอ สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีระกาและปีจอ ให้เอาข้าวตอก ใบบัวบกมารองไว้ตรงตีนเสาเอก จากนั้นก็ยกเสาขึ้น เชื่อว่าจะช่วยในการทำมาหากิน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ปีกุล สำหรับผู้ที่จะปลูกเรือนในปีนี้ ให้นำดอกชบา1 ดอก ดอกบัว1 ดอก ใบทองพันช่าง มารองไว้ตรงตีนเสาเอก จากนั้นก็ยกเสาเอกขึ้น เชื่อว่าจะช่วยให้เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดสมปรารถนา มั่งมีเงินทอง การปลูกต้นไม้ เพื่อเสริมมงคลในการทำการค้าต่างๆ ร้านขายผ้าหรือเสื้อผ้าสำเร็จรูป ควรปลูกต้นไม้ที่มีสีสดๆ หรือต้นไม้ที่มีใบสีเขียวอ่อน เช่น กุหลาบ โป๊ยเซียน เข็ม วาสนา เป็นต้น ร้านอาหาร สำหรับร้านอาหาร ควรหาต้นไม้จำพวกที่มีใบสีเขียวเข้ม หรือไม้ที่มีดอกสีอ่อนๆ พวกขาว หรือสีนวลๆ เช่น เล็บครุฑ ว่านกวนอิม ว่านเสน่ห์จันขาว ว่านมหาโชค ว่านสบู่ส้ม แก้ว มะลิ เป็นต้น ร้านขายของชำ ร้านขายของชำ ควรจะปลูกต้นไม้ที่ให้ดอกสีเหลืองและสีขาว เช่น มะลิ แก้ว โป๊ยเซียน ชบา ชวนชม เป็นต้น ร้านขายทอง ขายเครื่องเพชร ร้านขายทองหรือขายเครื่องเพชร ควรปลูกต้นไม้เพื่อช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับร้าน ซึ่งสามารถเลือกปลูกได้ตามความชอบและความเชื่อในเรื่องการถูกโฉลก แต่ควรหลีกเลี่ยงดอกไม้ที่มีดอกสีเหลืองเช่น ดอกดาวกระจาย ดอกดาวเรือง ดอกผกากรองเป็นต้น ร้านขายเหล้า ร้านขายเหล้าโดยทั่วไปจะกว้างมีพื้นที่เหมาะกับการปลูกต้นไม้ แม้จะเป็นร้านขายเหล้า ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าคือน้ำเปลี่ยนนิสัย แต่ต้นไม้ที่ในตำราแนะว่าให้ปลูกเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลนั้น บอกไว้ว่าควรปลูกต้นไม้ที่ออกดอกสีอ่อนๆ ดูแล้วสบายตาเย็นตา และเย็นใจ หรือไม้ประดับประเภทมีใบสีเขียวอ่อนๆ